เรื่องของสถานการณ์ชายแดนกัมพูชาที่ทวีความร้อนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ก็ถูกจับตามองในหลายๆมุมด้วยกันนะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะมามองในมุมนะฮะของบทบาทมหาอำนาจ บทบาทต่างชาติในสถานการณ์นี้นะครับ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์วิบูลพงศ์ พูนประสิทธิ์นะครับ จากคณะรัฐศาสตร์ธรรมศาสตร์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับคุณศิระครับสวัสดีครับ
อาจารย์ครับมองสถานการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้นะฮะ ในมุมมองเรื่องของมหาอำนาจเนี่ยอยู่ในความสนใจหรือว่าเขามาเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนครับจากสถานการณ์ปัจจุบัน
คือถ้าพูดในมหาอำนาจทั่วไปเนี่ยนะครับผมก็คิดว่ามันก็คงจะเกี่ยวข้องเพราะว่ามันมีไอ้นโยบายไอ้ อินโดแปซิฟิกนะฮะนโยบายที่พูดง่ายๆว่า มหาอำนาจมอง เกี่ยวกับด้านมหาสมุทรแปซิฟิกเนี่ยว่ามันครอบคลุมกว้างใหญ่มากแล้วก็ถ้าพูดถึงกรณีของมหาอำนาจอย่างเช่นอเมริกาตรงๆเนี่ยอเมริกาก็มีนโยบายในการที่จะให้ดูแลอินโดแปซิฟิกนี้พูดง่ายๆก็คือการ containment จีน containment นั่นเองการต่อต้านจีนนั่นเองนะฮะเพื่อไม่ให้จีน ทำอะไรได้พูดง่ายๆหลักๆก็คือนโยบายต่อต้านจีนนั่นเองครับ
มันดูเหมือนกับว่าถ้าเทียบกับสมัยรัฐบาลที่แล้วของสหรัฐอเมริกาสมัยโจไบเดนเนี่ย ดูเหมือนกับว่าทรัมป์เนี่ยจะให้ความสำคัญกับภูมิภาคนี้มากขึ้นกว่าเดิมจริงหรือเปล่าอาจารย์
อืมผมไม่แน่ใจนะคือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าทรัมป์เนี่ย เขาค่อนข้างมองอะไรที่ใกล้ตัวเขาเป็นหลักนะฮะคือพูดง่ายๆว่า ผมคิดว่าทรัมป์ไม่ได้ให้ความสนใจในแง่ของความสัมพันธ์เกี่ยวกับประเทศอื่นๆนอกประเทศอย่างไรบ้างเพียงแต่ว่าเขาต้องการที่จะต่อต้านจีนเท่านั้นเองนะครับแล้วก็หลักการใหญ่ๆที่เราที่เราเห็นในอินโดแปซิฟิกสำคัญก็คือการที่จีนจะรุกรานไปที่ไต้หวันซึ่งอันนี้มันเป็นการขัดผลประโยชน์ของอเมริกาเพราะอเมริกามีผลประโยชน์ที่ไต้หวันมากนะครับจะเห็นได้เมื่อตอนที่ญี่ปุ่น นายกในญี่ปุ่นมาคุยกับมาเยี่ยมไม่ใช่มาเยี่ยมที่เจอกับนายกเจอกับทรัมป์เนี่ยก็ นายกญี่ปุ่นก็พูดออกไปทำนองที่ว่าคล้ายๆกับว่าถ้าจีนทำอะไรเนี่ย ถ้าจีนทำอะไรบุกไต้หวันเนี่ยญี่ปุ่นจะเข้าไปเกี่ยวข้องอันนี้ผลประโยชน์ของญี่ปุ่นที่เกี่ยวข้องแต่อันนี้ผมเชื่อว่าเป็นการคุยกับทรัมป์พอสมควรนะครับเพื่อจะพูดง่ายๆเป็นการรักษาภูมิภาคนี้ไว้เพราะว่าถ้าจีนมีการบุกไต้หวันจริงๆเนี่ยก็จะกระทบกับญี่ปุ่นด้วยอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่สำคัญแต่ถ้ามองตรงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าทรัมป์เนี่ยไม่ได้มองอะไรที่ไกลอเมริกามากมายนะจะเห็นได้ว่าปัจจุบันนี้เขาก็จะยุ่งอยู่แค่เวเนซุเอลายุ่งอยู่กับ สิ่งที่อยู่ในทะเลแคริบเบียนอะไรก็ตามที่อยู่ในภูมิภาคของเขานะฮะทางด้านยุโรปทางมากกว่าเพราะฉะนั้นถ้ามองในแง่ของการไกลไปถึงแปซิฟิกเนี่ยผมคิดว่าทรัมป์ไม่มีนโยบายอะไรที่เขาสนใจในตอนนี้นะเขาสนใจอย่างเดียวตอนนั้นก็คือการที่จะไม่ให้พูดง่ายๆคือว่า containment จีน China containment คือไม่ให้พูดง่ายๆว่าเป็นการกันไม่ให้จีนมีอำนาจมากขึ้นเท่านั้นเองครับ
ถ้าถ้าถ้าอย่างนั้นถ้าจะพูดถึงการสกัดกั้นบทบาทอำนาจจีนเนี่ย กัมพูชาถูกมองว่าอยู่ภายใต้อิทธิพลจีนมาก่อนหน้านี้ทั้งเรื่องการลงทุนเรื่องฐานทัพเพราะฉะนั้นเนี่ยอเมริกาก็เลยต้องจะเข้าไป balance อำนาจในส่วนนี้หรือเปล่าที่มีบทบาทตรงนี้
คืออันนี้ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจนักนะครับคือผมไม่คิดไม่แน่ใจคือผมคิดว่าจริงๆแล้วทรัมป์เนี่ยเขามีปัญหาภายในประเทศของเขามากนะฮะปัญหาของการเลือกตั้ง ปัญหาที่เขาประสบกับการไปก่อศัตรูไว้ทั่วปัญหาที่เขาไป ยิงเรือในเวเนซุเอลาที่ที่อยู่ในทะเลคือผมคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรือที่เรามีปัญหาด้านชายแดนของเราเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ในความสนใจของทรัมป์จริงๆเท่าไหร่นักหรอกนะฮะเพียงแต่ว่าผมคิดว่าทรัมป์เนี่ยเขาพูดพูดตรงๆเลยก็ได้ผมคิดว่าที่เขาเข้ามายุ่งจริงๆเนี่ยเพราะว่าเขาอยากได้รางวัล Nobel Prize นะฮะซึ่งเป็นการยุติสงครามนี่นี่คือนี่ถ้าพูดแล้วมันเหมือนเหมือนมันเหมือนตลกนะฮะแต่มันก็เป็นความจริงว่า
ครับผม
ก็มีอเมริกาก็มีการล้อกันแล้วจริงๆเขาพยายามจะเขาใช้คำว่าเขายุติได้สิบสงครามภายในเวลาเท่านี้เท่านี้นั่นเป็นช่วงอย่าลืมนะฮะเขาเข้ามาช่วงที่เป็นการกำลังจะมีการพิจารณาเรื่องรางวัล Nobel Prize และที่สุดเขาก็ไม่ได้ไปนะฮะแต่ว่าเขาเขาผมว่าถ้าพูดอย่างแฟร์ๆเลยผมคิดว่าเขาไม่ได้สนใจ การรบระหว่างไทยกับเขมรเท่าไหร่นักหรอกนะฮะเขาเพียงแต่ต้องการที่จะเข้ามาเพื่อ ให้เขาเห็นว่าเขาทำการสงบศึกแล้วก็จะได้เป็นรางวัลอีกรางวัลหนึ่งเพื่อจะได้พันให้ได้ Nobel Prize เท่านั้นมันมันคงไม่ได้หมายถึงการสะท้อนนโยบายต่างประเทศที่จะมาเห็นความสำคัญของภูมิภาคนี้ตรงนั้นนะครับผมหมายความว่าอย่างนั้นครับ
ครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นก็เรียกว่าประโยชน์ส่วนตัวมากกว่าประโยชน์ของชาติอเมริกานะครับ
ใช่ ผมคิดว่าอย่างนั้นผมคิดว่าอย่างนั้นครับ
ครับแต่ที่ในด้านจีนนะฮะมองในฝั่งกลับกันเนี่ยจีนเนี่ยก็ถูกบอกว่า มีความพยายามที่จะคงหรือว่าสร้างอิทธิพลในแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียนเนี่ยนะฮะแล้วก็ครั้งนี้ หลายคนก็บอกว่าจีนทำไมเงียบๆไปหรือว่าวางตัวลำบากในผลประโยชน์ระหว่างไทยกับกัมพูชา
คือจริงๆจีนเราเนี่ยนะจริงๆจะเห็นได้ว่าในด้านความสัมพันธ์เนี่ย ในด้านทางการค้าทางอะไรเนี่ยจีนก็มีความสัมพันธ์ที่ดีกับไทยนะจีนมาลงทุนเรื่อง รถยนต์ไฟฟ้าในเมืองไทยมากมายมหาศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยผลประโยชน์ของจีนที่เกี่ยวข้องกับกับการเศรษฐกิจกับไทยก็ก็เป็นไปในเชิงบวกพอสมควรนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผมก็คิดว่าจีนเองเนี่ยก็พูดง่ายๆก็คือว่าก็มีความสัมพันธ์กับทางด้าน กัมพูชาพอสมควรนะฮะเป็นหลักอย่างนั้นแล้วก็ทรัมป์อาจจะมองว่า ถ้าเขาสามารถที่เข้ามา ใกล้ชิดกับกัมพูชาได้เนี่ยมันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งบางอย่างที่ทำให้เขาสามารถที่จะมีอะไรที่จะเข้าไปใกล้ประเทศจีนหรืออาจจะเป็นการที่ใช้กัมพูชาเป็นฐานในการที่เขาจะเข้าไปสอดแนมหรืออะไรก็ตามที่จะช่วยเขาในด้านประโยชน์ตรงนั้นได้ก็เป็นแค่นั้นนะฮะหลักการใหญ่ๆผมคิดว่า สงครามไทยกับกัมพูชาเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้อยู่ในความสนใจหลักๆของของประธานาธิบดีสหรัฐนะฮะโดยตรงแล้วนะฮะเพราะว่ามันไม่ได้ไปเกี่ยวข้องกับเขาโดยตรงเท่าไหร่ครับ
ครั แต่ก็มีข่าวอีกกระแสหนึ่งนะครับว่าผู้นำของกัมพูชาก็คือฮุนมาเน็ตเนี่ยนะฮะ
ใช่ครับ
ใช้ connection จากสถานที่ที่เคยเรียนมาที่เวสต์พอยต์สหรัฐอเมริกาเนี่ย
ใช่ใช่
connection บรรดานายทหารอเมริกันที่อยู่ในระดับที่เรียกว่ากำลังเติบโตเนี่ยในการอุดหนุนในการสนับสนุนช่วยเหลือเนี่ยตรงนี้สามารถทำได้และมีผลไหมฮะ
คืออย่างนี้ครับ คือถ้าพูดตรงๆแล้วเนี่ยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยถ้ามองในแง่ของยุทธศาสตร์จริงๆเนี่ย การที่จีนขอโทษการที่อเมริกาสามารถถ้าจะเป็นมิตรกับ กัมพูชาได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ไปทางระหว่างประเทศพอสมควรเพราะว่าอย่างที่เราได้พูดกันเรื่องของการ containment ของของจีนเนี่ยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทรัมป์อาจจะมองว่าถ้าเขาสามารถที่จะเข้าไปสนิทกับกัมพูชาได้สามารถที่จะมีการ อาจจะมีการมีส่งเทคโนโลยีอะไรก็เพื่อเป็นการสอดแนมจีนได้หรืออะไรก็ตามที่จะทำให้เขาได้รู้เกี่ยวกับจีนมากขึ้นเนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์กับเขานะฮะแล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยเขาก็มองแล้วว่า จริงๆแล้วเนี่ยก็คือการที่ว่า ถ้าเขาพูดคือพูดง่ายๆผมมองว่า สงครามไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันเป็นตัวสงครามขึ้นมาที่เสียแต่ทรัมป์ไม่ได้ไม่ได้มองตรงตัวสงครามนี้ในแง่ของการที่จะยุติแต่เขามองในแง่ของผลประโยชน์ที่เขาจะเข้ามาเกี่ยวข้อง ผมมองที่ว่าอย่างนั้นมากกว่านะฮะและการที่ผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยถ้าสามารถที่ถ้าเขาสามารถที่จะเพราะเขาเพราะเขารู้ดีว่าถ้าเขาสามารถที่จะ เข้าไป ใกล้ชิดกับกัมพูชาได้หรือว่ากัมพูชามีเสน่ห์เขาได้เนี่ยมันก็จะเป็นจุดที่เข้าไปใกล้จีนมากขึ้นแล้วก็อาจจะมีการ ยอมกัมพูชาเนี่ยอาจจะยอมให้สหรัฐมีการสอดแนมอะไรบางอย่างที่ทำให้ประโยชน์กับของสหรัฐในการที่ อาจจะเป็นการลับเลยก็ตามเกี่ยวกับเกี่ยวกับจีนได้อันนี้ก็เป็นผลประโยชน์ที่เขาได้มาสรุปแล้วเนี่ยผมคิดว่าเขาได้ผลประโยชน์จากกัมพูชามากกว่ากับไทยเพราะกับไทยเนี่ย ไม่น่ามีอะไรที่สหรัฐจะเข้ามาแล้วในตอนนี้แล้วเนี่ยที่จะเกี่ยวข้องในเรื่องของ ความสัมพันธ์ที่เรามีอยู่แล้วครับในด้านครับ
ครับ เพราะฉะนั้นการต่อรองอำนาจจะไปอยู่ที่กัมพูชามากกว่า ระหว่าง สองมหาอำนาจจีนกับสหรัฐอเมริกา จะไปอยู่ตรงนั้นมากกว่าใช่ไหมตอนนี้
คือใช้คำว่าอย่างไรดีถ้าผมพูดตรงๆเลยนะคือจริงๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างนี้ตรงๆดีไหมคือจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่าทรัมป์ไม่ได้สนใจในภูมิภาคนี้นะฮะผมคิดว่าอย่างนั้นนะแล้วก็ motivation หรือมูลเหตุจริงๆที่ทรัมป์เข้ามาตรงนี้จริงๆนะ มันย้อนไปตรงสมัยนั้นก็คือตอนที่เขาต้องการจะรวบรวมสงครามที่มันมีตามที่ต่างๆนะฮะเพื่อที่จะ ให้เขาได้รางวัลโนเบลไพรส์นี่นี่ผมคิดว่าเป็น เป็นจุดหลักเลยที่เขาเข้ามาตรงนี้นะจะสังเกตได้ว่าใช่ไหมครับว่าปัจจุบันนี้นะฮะทรัมป์ชี้ชัดเจนและนโยบายที่เขาสนใจคือนโยบายที่เกี่ยวกับประเทศรอบเขาเพราะอเมริกากำลังต้องการที่จะเป็น hegemony ใช่ไหมจะเห็นได้ว่าเขามีสงครามกับเวเนซุเอลาเขามีกับประเทศในอเมริกาใต้เขามีผลประโยชน์เขาพูดง่ายๆเขาตอนนี้เขาพยายามจะห่างจากยุโรปออกไปเขาพยายามที่จะพูดง่ายๆว่า ทำให้อเมริกาเนี่ยเหมือนกับเป็นประเทศเดียวที่สามารถที่จะทำอะไรทุกอย่างได้ที่ไม่ต้องคำนึงถึงกฎหมายระหว่างประเทศอันนี้เป็นจุดที่ที่ทรัมป์ทำอยู่และที่สำคัญก็คือว่าผมคิดว่านโยบายของเขาตอนนี้นะฮะมันก็ได้รับการค่อนข้างจะมีการ ต่อต้านพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้นะครับว่าการที่จะนำอเมริกาไปแบบนี้มันจะถูกต้องหรือไม่นะฮะแล้วตอนนี้จดหมาย สถานการณ์ภายในประเทศของอเมริกาเองก็มีออกมาในด้านลบเกี่ยวกับทรัมป์มากมายนะเพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นนโยบายที่ทรัมป์ต้องการยังไงก็ตามเนี่ยนะผมก็คิดว่านโยบายของทรัมป์อันนี้ไม่น่าจะได้รับการต่อเนื่องถ้า การเลือกตั้งปีหน้าที่จะมีการเลือกตั้ง ของ สหรัฐเนี่ยนะฮะได้พรรคเดมริพับลิกันเข้ามามากเนี่ยทรัมป์ก็จะทำอะไรมากยากมากขึ้นเพราะว่าถ้าเสียงข้างมากของสภาใดสภาหนึ่งเป็นเดโมแครตเนี่ยมันก็จะมีการค้านได้ปัจจุบันนี้ที่ทรัมป์ทำอะไรได้เหมือนกับเป็นเผด็จการเนี่ยเพราะว่า สภาทั้งสองสภาของอเมริกาเนี่ยมันเป็นเสียงข้างมากของสภาสูงขอโทษเป็นเสียงข้างมากของริพับลิกันและตอนนี้ก็มีแนวโน้มออกมาแล้วว่าเป็นไปได้ว่าในการเลือกตั้งปีหน้าเนี่ยนะปีหน้าเนี่ยน่าจะเป็นการอย่างน้อยๆสภาล่างเนี่ยน่าจะมีเสียงข้างมากเป็นพรรคเดโมแครตซึ่งก็จะไปคัดค้านนโยบายต่างๆที่เขาทำอยู่ตอนนี้นะฮะอันนี้มันเป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดว่าทรัมป์มองมากกว่าคือผมก็ผมกำลังมองว่าทรัมป์เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ยุ่งกับต่างประเทศมากเท่าไหร่นะถ้าเขาจะยุ่งกับต่างประเทศเนี่ยมันก็จะเป็นส่วนที่ใกล้ๆกับเขาอย่างเช่นกรณีของยุโรปอย่างนี้เป็นต้นซึ่งใกล้เคียงกับเขาส่วนนโยบายไกลๆเนี่ยก็คือการต่อต้านจีนอันนี้ชัดเจนแน่นอนที่สุดนะฮะแต่อันเนี้ยคงไม่ตรงทีเดียวกับการที่เข้ามาในสงครามไทยกับ กัมพูชาประเด็นของผมเป็นอย่างนั้น
ซึ่งซึ่งจีนก็น่าจะมองสถานการณ์แบบนี้ออก ก็เลยอาจจะวางเฉยหรือว่าไม่ได้เข้ามายุ่งเกี่ยว มีภาพชัดเจนเกี่ยวกับสงครามระหว่าง ไทยกัมพูชามากนักใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับได้อย่างละสงครามไทยกับกัมพูชาเนี่ยมันไม่ได้สงครามล้มล้มล้างประเทศนะฮะมันไม่เหมือนกับ <laughs> ไม่เหมือนกับ
รัสเซียยูเครน
รัสเซียกับยูเครนไม่ใช่อย่างนั้นมันเป็นเรื่องของพรมแดนนะฮะที่ที่แล้วเราก็ทะเลาะกันมาหลายครั้งแล้วพูดตรงๆนะครับเพื่อนบ้านก็ทะเลาะกันมาหลายครั้งแล้วมันก็เป็นลักษณะของทะเลาะกันบ้างโจมตีกันบ้างอะไรกันอย่างอยู่เรื่อยอยู่แล้วเนี่ยนะฮะมันไม่ได้หมายถึงว่าเราจะเข้าไปโจมตีกัมพูชาจนกระทั่งไม่มีประเทศกัมพูชาหรือกัมพูชามาโจมตีไทยโดยไม่มีไทยมันไม่ใช่ลักษณะอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นผมคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นประเด็นที่ทำให้ทรัมป์ต้องเข้ามาให้ความสนใจมากมายนะครับในเกี่ยวกับผลประโยชน์ของเขาครับจบเพียงเพียงแต่เพียงแต่ว่าถ้าเขาเข้ามาตรงนี้แล้วแล้วเขาสามารถจะทำตัวสนิทกับกับกัมพูชาได้มากขึ้นก็อาจจะได้ผลประโยชน์บางอย่างในการที่จะใช้กัมพูชาเป็นฐานของเขาในการที่เขาจะสืบแนมจีน สืบสืบอะไรทำนองนี้เพื่อเป็นการที่ทำให้เขาสามารถที่จะ สร้างยุทธศาสตร์อะไรบางอย่างที่จะรู้เกี่ยวกับจีนมากขึ้นตรงนั้นมากกว่าด้วยความยินยอมของกัมพูชาครับ
นี่คงเป็นคำตอบว่าทำไมจีนถึงไม่ได้มีบทบาท มากนักในความขัดแย้งครั้งนี้ไม่ได้แสดงออกมามาก
ก็อาจจะเป็นครับ ใช่ครับก็อาจจะเป็นไปได้ครับใช่ครับ
ครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่สงครามจะคลี่คลายหรือว่าจะ ตึงเครียดมากขึ้นมันก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับมหาอำนาจโดยตรงสองฝ่ายว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตามใช่ไหมอาจารย์
ใช่ครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะในความเป็นผมนะฮะผมคิดว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของเพื่อนบ้านทะเลาะกันนะแล้วก็เราก็จะสังเกตได้ว่ามันก็ทะเลาะกันมาบ่อยๆนะเดี๋ยวก็ดีเดี๋ยวก็ทะเลาะกันมาบ่อยๆนะฮะแล้วมันก็เลยทำให้มหาอำนาจเองจริงๆเนี่ยก็คงไม่ค่อยอยากจะเข้ามายุ่งตรงนี้เท่าไหร่นักเพราะว่ามันไม่ได้หมายถึงว่ามันจะมีการกลายประเทศไทยไปเป็นของของกัมพูชาหรือกัมพูชาเป็นของประเทศไทยมันไม่ได้เป็นลักษณะเหมือนอย่าง
ครับ
ยูเครนกับรัสเซียอะไรต่างๆนั้นครับ
ครับ ครับ แต่ในอีกด้านหนึ่งก็มีกระแสข่าวซึ่งไม่ยืนยันนะครับว่ามันมีอาวุธจากประเทศมหาอำนาจเข้ามานะฮะไม่ว่าจะฝ่ายไหนก็ตามมีนักรบรับจ้างจากประเทศนี้ประเทศนี้เข้ามาเนี่ยตรงนี้กระแสข่าวยังไม่ยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แต่คิดว่ามันจะมีรูปแบบใช่ไหมครับเป็นสงครามตัวแทนแบบแอบแฝงอยู่ฮะเกิดขึ้น
อันนี้ผมก็ไม่มีข้อมูลนะฮะแต่ถ้าจะมีอย่างนั้นจริงๆเนี่ยผมก็คิดว่าอาจจะเป็นการลักษณะของการที่ว่า อาจจะมีการมีอาวุธใหม่อะไรบางอย่างแล้วก็ใช้อันนี้เป็นสนามทดลองอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะอะไรแบบนั้นหรือเปล่านะน่าจะเป็นลักษณะทำนองแค่นั้นผมคิดว่าคือคือผมมองว่าสงครามระหว่างของเราอันนี้นะฮะมันเป็นสงครามเพื่อนบ้านนะฮะและถ้าเราสังเกตเห็นนะครับเนี่ยมันก็รบกันไปอย่างนี้ทั้งหลายสมัยแล้วนะตั้งแต่สมัยจนกระทั่งแย่งเขาพระวิหารกันก็คงจะจำได้นะฮะ
ครับ อืม
มันก็มันก็เป็นมันก็เป็นเรื่องที่ต่อต่อเนื่องมาตลอดเลยอย่างเงี้ยนะฮะอันนั้นนั้นน่าจะเป็นลักษณะของของภูมิภาคมากกว่านะและการที่ให้ประโยชน์กับสหรัฐเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็ถ้าจะให้ประโยชน์จริงๆมันก็มีเพียงให้ประโยชน์ในทางอ้อมแต่นั้นเองเปิดโอกาสให้สหรัฐเข้ามาแล้วก็อาจจะตีสนิทกับกัมพูชาได้มากขึ้นเพราะว่าอย่างน้อยกัมพูชาก็ยังสนิทยังยังไปทางจีนได้ถ้าเขาไปถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะสามารถที่จะตั้งตรงตั้งป้อมอะไรที่ในกัมพูชาเพื่อสอดแนมจีนได้มากขึ้นก็ก็น่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเท่านั้นเองไม่ได้หมายถึงว่าน่าจะเข้ามาเกี่ยวข้องในสถานที่สหรัฐเข้ามาเต็มตัวนะฮะอะไรแบบนั้นครับ
ครับ ครับก็เรียกว่าเป็นสงครามที่จำกัดเพราะฉะนั้นมหาอำนาจก็เลยจำกัดบทบาทเหมือนกันไม่เข้ามายุ่งเกี่ยวมากนักแต่ว่าที่อาจารย์พูดนี่ก็น่าห่วงนะครับว่าถ้าเขาเอาอาวุธมาทดลองมาทดสอบ
ใช่ ผมคิดว่าอย่างนั้นครับใช่ ก็ไม่
สมรรถภาพระหว่างกันเราก็จะกลายเป็นพื้นที่ในการที่จะให้เขาทดสอบไอ้สมรรถภาพของอาวุธได้
อันนี้มันเป็นสิ่งที่เขาก็อาจจะถือโอกาสทำอยู่แล้วนะฮะเราไม่รู้หรือไม่รู้ก็ไม่เป็นไปได้เพราะว่าประเทศที่เขาผลิตอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องหาโอกาสในที่ทดลองต่างๆแล้วเขาก็จะไปตามโลกต่างๆที่เขาจะสังเกตได้ไหมว่ามันเป็นประเทศไหนอย่างปัจจุบันนี้ทำได้อย่างอเมริกาอยู่ดีๆเนี่ยเอาขึ้น satellite ดาวเทียมแล้วยิงเรือที่วิ่งอยู่ในทะเลหลวงเนี่ยทะเลสากลเนี่ยได้อันนี้มันก็เทคโนโลยีที่เปิดเผยขึ้นมานะจากการที่เขา ทำตรงนี้ขึ้นมาก็จะเห็นว่าต้องยอมรับตรงๆว่าแสนยานุภาพของของอเมริกาเนี่ยเขาเขาค่อนข้างจะก้าวหน้าพอสมควรอันนี้ก็ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่ผมคิดว่าสหรัฐเนี่ยอาจจะมองสงครามต่างๆเนี่ยใช้เพื่อเป็นการทดลองอาวุธใหม่ๆของเขาก็ได้นะฮะแล้วก็ปัจจุบันนี้จะเห็นได้ว่าทรัมป์เนี่ยจะยุ่งอยู่ทางแถวทะเลคาริบเบียน ที่เกี่ยวกับใกล้ๆชิดของอเมริกามากกว่านะฮะเขาจะมุ่งตรงตรงนั้นมากกว่านะฮะ มันก็สอดคล้องกับนโยบายเรื่องของผู้อพยพเข้าไปในประเทศเขาด้วยมันก็จะเกี่ยวข้องตรงนี้และที่สำคัญเลยมันก็จะไปยุ่งเกี่ยวกับเขาเองที่ว่าคาดหวังว่าเขาจะสร้างคะแนนนิยมให้ดีขึ้นเพื่อเขาคิดว่าพรรครีพับลิกันจะได้มีโอกาสครองอำนาจต่อไปซึ่งตอนนี้มันมีปัญหามากในแต่ประเทศเขาเพราะว่าสิ่งที่เขาได้ทำมาตอนนี้คนรีพับลิกันเองเริ่มมองเห็นว่ามันไม่เป็นประโยชน์กับเขาภาษีที่ขึ้นมากมายไอ้ศุลกากรเนี่ยมันก็ไปลงที่คนอเมริกันนะสินค้าของอเมริกาสินค้าที่เขาไปขายไปมันก็แพงขึ้นนะแล้วก็กับการที่เขาขจัดปัญหาเรื่องของคนจนอะไรต่างๆก็ทำให้คนอเมริกาตกงานแล้วก็ไม่มีงานทำแล้วก็ไม่มีเงินใช้นะอันนี้ก็เป็นเศรษฐกิจก็ติดลบเพราะฉะนั้นผมคิดว่าทรัมป์เนี่ยยุ่งกับปัญหาภายในมากกว่าและยิ่งปีหน้านี้จะมีการเลือกตั้งเนี่ยผมคิดว่าเขาจะละจากนโยบายต่างประเทศและมุ่งในภายในประเทศของเขามากกว่าเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือว่าถ้าเขาไม่สามารถควบคุมเสียงข้างมากของพรรครีพับลิกันภายในสภาได้เนี่ยนะฮะเขาก็จะทำอะไรไม่ได้อีกแล้วครับ
ครับ ครับ เพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยอนาคตของสงครามชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยจะคลี่คลายหรือจะตึงเครียดไปทางใดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับทั้งสองประเทศนี้เป็นหลักเลยไม่ได้ขึ้นอยู่กับมหาอำนาจจะมีบทบาทน้อยมาก
ครับผมคิดว่าอย่างนั้นนะผมคิดว่าไทยกัมพูชาก็ก็เพื่อนบ้านกันนะครับก็ตีกันมาทะเลาะกันมาแล้วก็อะไรกันมาก็ก็ตั้งกันสมัยใหม่แล้วเนี่ยนะเราก็จัดการด้วยกันทั้งสองฝ่ายเนี่ยนะผมคิดว่าถ้าไม่มี ถ้าไม่มีมหาอำนาจเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยเนี่ยมันก็จะมันก็น่าจะมีการจบในลักษณะที่น่าจะดีมากกว่านะในแบบสมากกว่าแล้วผมก็คิดว่ามหาอำนาจเองก็คงไม่น่าจะสนใจเข้ามาถึงขนาดนั้นเพราะว่ามันอย่างที่ผมได้เรียนมันไม่ใช่สงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียในลักษณะแบบนั้นครับ
ครับ ครับถามไปเลยไปเรื่องถึงบทบาทอาเซียนนะอาจารย์หลายคนบอกว่าอาเซียนดูเหมือนว่าจะไม่มีบทบาทที่จะสามารถดำเนินการอะไรได้อย่างได้ผลเลยในความขัดแย้งครั้งนี้ทำให้บทบาทอาเซียนถือว่าลด น้อยถอยลงไหมฮะอาจารย์
อืม ผมว่าอาเซียนเนี่ยมุ่งในแง่ของการที่จะ คำนึงด้านการค้าทางด้านรายการระหว่างประเทศอะไรตรงนี้ของอาเซียนเองมากกว่านะครับผมว่าในลักษณะของการที่ไม่อยากจะเข้าไปอยู่ในกิจการในเรื่องของระหว่างประเทศเล็กๆอันนี้มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้สึกแบบความคิดแบบเอเชียเอเชียด้วยนะฮะที่แบบว่ามองในลักษณะแบบนี้นะฮะแล้วก็ก็คิดว่า
เศรษฐกิจ
มันเป็นลักษณะที่อะไรอาจจะเป็นลักษณะที่เป็นของการขัดแย้งกันระหว่างส่วนตัวแล้วก็สามารถที่ตกลงกันได้ในในในด้วยกันเองโดยที่ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องมานักเออคือเอเชียเองอาเซียนเองเนี่ยผมก็คิดว่าเน้นให้ความสำคัญในแง่ของภูมิภาคในแง่ของด้านเศรษฐกิจด้านอย่างนี้มากกว่าที่จะมามองว่าตัวเองเป็นตัวสำคัญในการที่จะห้ามปัญหาการขัดแย้งระหว่างประเทศสมาชิกด้วยกันครับ
ครับเพราะฉะนั้นแก้ปัญหากันด้วยวิถีทางเอเชียวิถีทางไทยและกัมพูชาคงต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะ
ใช่ ใช่ ผมคิดอย่างนั้นนะครับผมคิดอย่างนั้นครับครับใช่
ซึ่งอาจารย์บอกว่าก็แนวโน้มมันก็คงต้องจบหรอกใช่ไหมอาจารย์ไม่น่าจะยืดเยื้อยาวนานไปนะ
อันนี้ผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านนี้นะครับแต่ว่าก็คิดว่า มันก็จะ contain ไว้ถ้าไม่มีอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้องไม่ให้มันรุนแรงจนเกินไปนะเพราะยังไงความเป็นเอเชียมันก็มีอยู่ตรงนี้นะฮะคืออย่างที่เราทะเลาะกันเนี่ยมันก็ทะเลาะกันห้าปีทะเลาะกันทีอะไรทีมันก็มีมันมาอยู่เรื่อยนะฮะอันนี้ก็เป็นความขัดแย้งถ้าตราบใดที่เราไม่มีมหาอำนาจที่เข้ามาทั้งสองฝ่ายที่จะมายุแต่ละฝ่ายให้มันรุนแรงเหมือนอย่างจำได้ไหมฮะสงครามเวียดนามสงครามเวียดนามเนี่ยก็เกิดผลจากการที่อเมริกาเข้ามารัสเซียเข้ามาใช่ไหมครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลเพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากให้เราเป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะว่าเราถ้าถึงถึงตรงนั้นแล้วเนี่ยเราจะกลายเป็นผู้ที่ว่าเหมือนกับไม่มีอำนาจในการตัดสินใจของเราเอง เพราะว่ามหาอำนาจเข้ามาคุมแล้วนะเขาก็จะต้องตามมหาอำนาจเขามันมันก็จะกลายเป็นว่านโยบายตรงนั้นเนี่ยความผลประโยชน์ที่จะได้กลับกลายเป็นผลประโยชน์ของมหาอำนาจที่เข้ามาแฝงตรงนั้นแทนที่จะเป็นผลประโยชน์ของประเทศพวกเรากันเองประเทศของเรากันเองที่จะสามารถที่จะตกลงกันได้ครับ
คือถึงแม้จะมีโอกาสน้อยที่เกิดแบบนั้นเหมือนกับสงครามกัมพูชากลายเป็นพื้นที่ของสงครามตัวแทนเนี่ยแต่เขาคงต้องระมัดระวังด้วยที่อาจารย์บอกใช่ไหมครับ
ผมคิดว่าในช่วงทรัมป์นะครับเป็นอย่างนั้นเพราะว่าทรัมป์อย่างที่ผมได้เรียนแล้วเนี่ยเขาไม่มีความสนใจในด้านนโยบายต่างประเทศเขาสนใจประเทศของเขาเองเท่านั้นนะแต่หลังจากทรัมป์ไปแล้วเนี่ยผมไม่แน่ใจ นะว่ามันจะมีอะไรที่จะทำให้เกิดเพราะว่าในแปซิฟิกมันกว้างใหญ่มากนะครับคุณอินโดแปซิฟิกมันกว้างใหญ่มากแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นหลังจากทรัมป์ไปแล้วเนี่ยไม่แน่ใจว่าถ้าเป็นริพับลิกันคนใหม่เพราะยังไงทรัมป์เนี่ยไม่สามารถจะเป็นประธานาธิบดีได้อีกแล้วถูกต้องไหมครับเพราะว่าเขาสองสมัยแล้วนะฮะแต่เขาไม่ฉีกรัฐธรรมนูญนะนะฮะเพราะฉะนั้นถ้าสมมติริพับลิกันขึ้นมานี่อาจจะมีนโยบายไปจะทำนองคล้ายๆทรัมป์แต่ไม่ใช่แบบทรัมป์ใช่แต่ถ้าเป็นเดโมแครตอาจจะไม่ใช่อาจจะไม่ใช่ครับ
อ๋อ หมายถึงเดโมแครต หมายถึงเดโมแครตใช่ไหมครับอาจารย์ อ๋อถ้าเป็นเดโมแครตก็อาจจะมีการมีนโยบายแบบหนึ่งใช่ไหมครับ
ครับถ้าเป็นเดโมแครตอาจจะมีการตกลงที่ง่ายกว่านั้นแล้วก็เดโมแครตไม่ได้มีนโยบายในลักษณะอย่างที่เป็นริพับลิกันที่ต้องการที่จะเป็น hegemony ในลักษณะเช่นนั้นนะครับ
วันนี้ขอบคุณอาจารย์ดรวิบูลย์พงศ์นะครับที่นำเอาเรื่องนี้มาคุยกับเราแล้วก็ให้เห็นภาพชัดเจนมากขึ้นถึงบทบาทมหาอำนาจในสงครามชายแดนไทยกัมพูชาขอบพระคุณนะครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับด้วยความยินดีครับสวัสดีครับ